อันนี้คือมะพร้าวขูดแล้วก็หยอดสี ผสมอาหาร แล้วก็ผสมให้เป็นสีเนื้อเดียวกัน ต่อไปตั้งกะทิให้แตกมันค่ะ
ตั้งกระทะใส่กะทิ
ตั้งกระทะใส่กะทิให้แตกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำข้าวเหนียวกรอบมาพรุ่งนี้จะต้มมาเลย พรุ่งนี้รับทาน พรุ่งนี้มีส้มตำมีไก่ทอดไอ้ไก่ย่างของเจ๊สาว แล้วก็
ซุปเปอร์ตีนไก่
ข้าวเหนียวกรอบแล้วก็ตีนไก่ทราบ เขาบอกว่าเขาบอกว่าจะให้คนละลูกกินเขาอยากจะรู้จำนวนบอกว่าอย่างนี้ต้องถามกันในนี้น่าจะเอามาแหละ เขาใช่ไงมันมัน เขาขับรถมา มันมันเป็นโค้ดปิดแล้วไงพี่เขาก็อยาก
คุณต้นอยู่ตรงนู้น เออ
เขาใช้ปลาแห้งอะไรก็ได้ใช้ปลาช่อนก็ได้นะปลากระบอกอะไรก็ได้ อ่ะพี่ต่อ หยุดก่อนหยุดหยุดหยุดก่อน ใส่สามเกลอ
ยังต้องมีพริกไทยด้วยไหม
จ้ะอยู่ไหนจ๊ะ
ไหนอะ
อันนี้เหรอจ๊ะ จ้ะ
พริกไทยไหนอะ ใช่พริกไทยมันอยู่ในสามเกลอแล้วเออ หน้ากุ้ง เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันต้องใส่กะทินะเนี่ยไม่รู้เลย อืม
คุณต้นโอ้โห โอ้ my god
ไหน
กรอบกรอบกุ้งนะกรอบกุ้ง
ใครไปไว้ในนั้นเนี่ย
อืมอืม เอกเอาอีกอันหนึ่งไปไป
โอ้ไม่มีทาง
ไม่เห็นวิจัยเลย
การแล้วของที่เขาขายมันมีใส่กุ้งไหมไม่มี
นี่ไงกุ้ง
ใส่เขาใส่แต่ว่าใส่น้อยถามติ๋วเดียวเพราะทำมามาทุกหน้า
เหรอ
เออ มันจะมันจะเหลืองเหลือง
เพราะคนขายเห็นแต่มะพร้าวอ่ะ
ง่ายก็เขาใส่มะพร้าวเยอะ
อ๋อ
พี่แต่หนูเห็นนะเขาไม่ใส่
ไม่ใส่หรอก
เอา
แล้วพรุ่งนี้พี่ติ๊มมาไงอ่ะ
ฮะ
แล้วพี่ติ้มพี่ติ้มจะเอามะพร้าวมา
มายังไงพรุ่งนี้
ก็ สิบคนใช่ไหมประมาณสิบคนหนูก็ให้เขาใส่สองถุงก็ใส่
เออ
หิ้วมา
แล้วพี่จะหิ้วมาจากไหน
ที่มา
ขับรถมาดิ
ขับรถเหรอ
เออ ขับรถไหนๆวันจบเรียนแล้วรีบมาแต่เช้าจะได้มีที่จอดรถ โอตาก็ต้องเอารถมาอยู่แล้ว วันนี้ก็เอามาไม่ไหว
มันต้องเอามาอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันแบกเยอะ
อืมเดี๋ยวลอง
นับคนดี
เดี๋ยวเย็นยิ่งแบกเยอะหนักเข้าไปใหญ่
นับนับคนดีๆนะเพราะว่าได้
นับคืนนี้เลย พรุ่งนี้ใครมาบ้าง
อยากให้ได้กินคนละลูก
แต่ปลาทอดสมุนไพรนี่คือไม่ต้องเอาทุกคนใช่ไหม
ไม่ก็กินที่นี่ไง
ปลาทอดก็สองเออสองตัวไงสอง
เนี่ย
แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องไม่ได้แบ่งไงอาจารย์เออ
ตัวก็กินด้วยกัน พอไหม ไม่พอก็สามตัวมาทอดเอง
เราต้องบอกทุกคนให้เข้าใจไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสั่งหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เออเออเออ
เอาไม่ไม่
ตัว
เออเออ
กินด้วยกันแล้วก็หารเฉลี่ยเอา
เอามาเขาทำแค่แค่กินทำแค่ว่า